Good morning ค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ปังบล็อกนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นการลดน้ำหนักวันที่ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วอะแต่ก็คือเออยังลดน้ำหนักอยู่นะคะ เป็นวันที่ลดน้ำหนักอยู่เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ปัมจะทานอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน ใส่ใส่ข้าว กินข้าวกันค่ะ อันนี้เป็นข้าว กะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไข่ดาวฉ่ำๆกินข้าวค่ะ
มือโกนกิ อาราตุกิตเนกิทา
กินข้าวค่ะ
นะนี่เบอร์จริงๆนะที่เบอร์ คนนี้เตรียมนะไม่มี นี่จะแม่ครัวกิน
อืม
ไว้
ขอข้าว
คนเกิดแล้วพอไปถมค่ะ
ถึงมื้อเย็นกันแล้วนะคะ ทุกคนไม่รู้จะกินอะไรดีนะคะ วันนี้ก็เลยเอาโยเกิร์ตนี้มากินแล้วกันปั๊มกินอันนี้นะคะโยเกิร์ตดัชชี่ไบโอสีเขียว เพราะว่าเป็นสูตร low sugar แล้วก็ low fat ด้วยก็เลยเลือกอันนี้มา กินประจำก็คือสีนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวปั๊มว่าจะเอาไปใส่ผลไม้ด้วยนะคะ ทุกคน เอาโยเกิร์ตใส่ถ้วยกันค่ะ แล้วก็ใส่องุ่นไปด้วย อืม กินโยเกิร์ตกันค่ะทุกคนโยเกิร์ตกับองุ่นนะคะวันนี้มื้อเย็น อืม อืม กินค่ะ